ฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ผมรายการ RAP'TUM GAMER เช่นเคยโอ้ยเย่นะครับวันนี้นะฮะพี่ก็จะมาสอนลง mod นะครับภาพสวยนะฮะตัวใหม่ล่าสุดเลยนะปี 2020 ปีนี้เลยนะฮะก็มาแรงมากเลยนะฮะก็คือ mod อันนี้นั่นเองนะครับภาพสวยนะครับต้องบอกก่อนว่านะครับสเปคใครไม่แรงนะครับก็ภาพก็ออกจะมาแบบไม่เหมือนในคลิปเท่าไหร่นะครับเห็นไหมอันนี้คือตัวอย่างนะครับซึ่งนะฮะผู้พัฒนานะครับเขาได้ปล่อยตัวนี้มานะครับประมาณ1สัปดาห์แล้วนะครับ โอ้โหแล้วดูภาพในคลิปนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเดี๋ยวพี่สอนลงไปแล้วเนี่ยนะครับหน้าตานะครับจะออกมาเหมือนในคลิปหรือเปล่านะครับสำหรับใครที่สนใจตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่านะครับอาจจะต้องเสียเงินนะฮะโดยซื้อ โค้ดนะครับประมาณ10เหรียญนี่แหละนะหรือว่า10 ดอลนะครับก็ราคาประมาณ300กว่าบาทนะครับเพื่อสนับสนุนนะครับผู้พัฒนา mod ตัวนี้มานั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับพี่ก็ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับต่อไปนะครับสำหรับใครที่ ซื้อมาแล้วนะครับก็ต้องมีตัวเกมแท้นะครับแล้วก็ต้องลงโปรแกรมพื้นฐานก่อนนะครับอันดับแรกเลยนะฮะอันดับที่1นะก็คือจะต้องลงโปรแกรมพื้นฐานนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับพี่สอนเอาไว้อยู่แล้วนะครับโปรแกรมพื้นฐานมีอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวจะ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เลยแล้วกันเนาะโอเคปะต่อมานะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลงกันเลยนะฮะโอเคปิดเว็บไปเลยนะครับเมื่อคุณผู้ชมนะครับลงโปรแกรมพื้นฐานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับให้ทำการเปิด OpenIV ขึ้นมานะครับแล้วก็คลิกตรงนี้เลย แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับมาแล้วนะฮะต่อไปนะครับเมื่อเปิด OpenIV เสร็จแล้วนะครับเราก็มาที่ตัว mod ภาพสวยกันนะครับก็คือตัวนี้เลยนะที่พี่ซื้อมานะครับ ให้เรานะครับทำการคลิกขวานะครับเพื่อแตกไฟล์นะครับคลิกขวาแล้วเลือกอันนี้นะครับ แตกไฟล์นะฮะรอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับเมื่อคุณผู้ชมแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับก็จะได้ทั้งหมดกี่ไฟล์วะ1 2 3 4 5นะครับประมาณ5ไฟล์นะครับ โอเคครับให้เราเข้าไปที่ตัวเกมนะครับตัวเกมพี่อยู่ที่ ได E นะครับเก็บไว้อยู่ที่ได E นะฮะ โอเคพี่ก็จะเปิดอีกอันนึงนะครับแล้วก็มาไว้ฝั่งนี้นะครับ โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปที่ Steam นะฮะ Steam App นะฮะ Common นะครับแล้วก็โฟลเดอร์ Grand Theft Auto V นะครับหรือว่าโฟลเดอร์เกมของเรานั่นเองนะครับโอเคครับหลังจากนั้นนะครับให้เรานะครับทำการ Copy นะครับอันนี้เลยนะครับ หรือว่าลากใส่ไปก็ได้นะครับลากใส่ในตัวโฟลเดอร์เกมนะครับ ลากใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนะครับอันนี้นะฮะ ENB นะครับสำหรับใครนะครับสเปคคอมไม่แรงนะครับก็ให้ ใช้เป็น medium ก็ได้นะครับหรือว่า low นะครับหรือว่าคุณผู้ชมอยากลองของนะครับ <laughs> อยากลองของนะครับอยากแบบเอ้ยภาพมันจะออกมาสวยประมาณไหนนะครับก็เป็น Ultra ไปเลยนะครับสำหรับคอมพี่นะฮะสเปคก็ถือว่าแรงนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าสเปคพี่อะไรนะครับก็เดี๋ยวไปดูใต้คลิปได้เลยนะเดี๋ยวพี่ใส่ข้อมูลเอาไว้ให้ด้วยละกันนะครับ โอเคมาแล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์อันแรกเลยนะครับคลิกเข้าไปแล้วก็ทำการ Copy นะครับหรือว่าลากใส่ลงไปในโฟลเดอร์เกมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นตัวอันนี้นะครับนี่ตัวนี้นะครับ โอเคโฟลเดอร์เกมนะครับแล้วก็ทำการปิดไปเลยนะครับ แล้วก็ปิดโฟลเดอร์นี้ไปเลยนะฮะต่อไปก็เป็นตัวนี้ใช่ปะเป็น .oiv นะครับวิธีการลงนะครับเมื่อกี้เราเปิด OpenIV ขึ้นมาแล้วใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวมันหาย ให้เรานะครับคลิกตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกอันนี้นะครับแล้วก็ไปที่โฟลเดอร์นะครับที่เราแตกไฟล์เอาไว้นะครับแล้วก็คลิกอันนี้นะครับแล้วก็ Open นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรากด install นะครับแล้วก็เลือกเป็นเกมโฟลเดอร์นะครับลงที่ตัวโฟลเดอร์เกมเลยนะครับก็กด install ไปนะครับแล้วก็รอมันลงสักครู่หนึ่งนะฮะตอนนี้มันก็กำลังลงอยู่นะครับ โอเคครับตอนนี้พี่ก็ลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเมื่อลงเสร็จแล้วนะครับเราก็กดตรงนี้ไปเลยนะหรือว่ากดกากบาทไปก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับยังไม่เสร็จนะฮะโอเคแล้วก็เปิด โฟลเดอร์ขึ้นมานะครับแล้วก็เข้าไปที่อันนี้นะครับ นี่นะครับเราจะต้องลงให้หมดเลยนะครับ ยกเว้นอันแรกนะครับไม่ต้องลงนะฮะกับอันที่3นะครับ กับอันนี้อันที่13นะครับ2อันนี้นะครับเราไม่ต้องลงนะครับตั้งแต่โฟลเดอร์2ถึง12นะครับเนี่ยเราจะต้องทำการ install ลงให้หมดนะครับทุกอันเลยโอ้ย กดผิดเมื่อกี้พี่กดcontrol นะครับมันเลยแบบว่า run มาทุกโฟลเดอร์เลยนะฮะโทษทีตกใจหมดมาแล้วก็มาลงกันเลยนะฮะเดี๋ยวเราลงอันแรกก่อนเลยนะฮะก็คือตัวนี้นะครับโฟลเดอร์ที่2นะครับนะแล้วก็มาที่ Open IV นะครับเข้าไปที่เหมือนเดิมเลยนะฮะแล้วก็เลือกเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์อันนี้นะครับคลิกเข้าไป แล้วก็เลือกอันที่2นะครับ แล้วก็กด install แล้วก็กด open นะครับ ก็กด install ไปเลยนะฮะแล้วก็ไปที่เกมโฟลเดอร์เหมือนเดิมนะครับกด install ไปแล้วก็รอมันลงนะครับแป๊บเดียว โอเคครับลงให้ครบนะฮะยกเว้นอันที่1กับอันที่13เมื่อกี้นะครับที่พี่บอกไปนะครับตอนนี้ลงเสร็จแล้วแล้วก็กดปิดไปเลยก็ได้ เมื่อกี้เราลงอันที่2เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็ลงอันที่3นะครับอันที่3นะครับมันจะเป็นแบบเบอร์นะครับ อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับว่าจะลงหรือว่าไม่ลงนะครับแต่สำหรับพี่นะครับอันที่3นะครับพี่จะไม่ลงนะครับเพราะว่าเวลาเราหมุนเมาส์เนี่ยมันจะเบอร์หน่อยนะครับพี่ไม่ชอบเท่าไหร่นะฮะแล้วมันก็อาจจะ lag ด้วยนะครับ lag มากด้วยนะครับโอเคสำหรับพี่อาจจะไม่ลงนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะแต่คำแนะนำผมก็คืออย่าลงดีกว่านะครับ โอเคแล้วก็ข้ามไปที่อันที่4เลยนะครับ โอเคแล้วก็เลือก Open ขึ้นมานะครับแล้วก็กด Install ไปนะครับไปที่ Game Folder นะฮะกด Install แล้วก็รอมันลงนะครับแป๊บเดียวเหมือนเดิมเลยนะฮะ โอเคครับก็เสร็จแล้วนะครับก็กดกากบาทไปนะครับต่อไปนะครับแล้วก็เข้าไปที่เหมือนเดิมเลยนะฮะกดย้อนกลับนะครับ ต่อไปแล้วก็มาลงอันที่5นะครับก็กด install ไปนะครับ แล้วก็กด install แล้วก็กด game folder นะครับ install อีกรอบหนึ่งนะฮะ แล้วก็รอมันลงนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ลงเสร็จแล้วนะครับแล้วก็กดปิดกากบาทไปนะครับ ต่อไปก็อันที่6นะครับอันที่6นะครับ โอเคแล้วก็เลือกเป็นอันแรกเลยนะครับแล้วก็กด install ไปนะครับ โอเคไปที่ Game Folder นะครับเหมือนเดิมเลยกด install ไปแล้วก็รอมันลงนะครับ โอเคครับก็เสร็จแล้วนะครับก็กดกากบาทปิดไปเลยนะฮะต่อไปนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึงโอเคก็ไปอันที่7เลยนะครับ ไปที่โฟลเดอร์7นะฮะ กดเลือกนะครับ Open ขึ้นมานะฮะ แล้วก็กด install นะครับเลือกไปที่ Game Folder นะครับกด install เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็รอมาลงเหมือนเดิมเลย โอเคครับก็ลงเสร็จแล้วก็กดกากบาทไปนะครับต่อไป อันที่8นะครับ ไปที่โฟลเดอร์8นะครับ อันนี้นะครับแล้วก็เลือกนะแล้วก็ Open ขึ้นมานะครับ แล้วก็กด Install นะครับ แล้วก็เลือกเป็นที่ Game Folder กด Install ไปแล้วก็รอมันลงนะครับเหมือนเดิมเลย โอเคครับก็ลงเสร็จแล้วนะครับก็กดกากบาทไปนะครับ ต่อไปนะครับ อันที่8แล้วก็อันที่9นะครับ อันนี้นะครับให้เราเลือกเป็นอันแรกนะครับก็เปิดOpen ไปนะครับ แล้วก็กด Install แล้วก็เลือกเป็น Game Folder นะครับ Install ไป แล้วก็รอมันลงนะครับเหมือนเดิมเลยแป๊บเดียว โอเคครับก็ลงเสร็จแล้วก็กดกากบาทไปนะครับต่อไปอันที่เดี๋ยวนะอันที่9ใช่ไหมอันที่10นะครับอันที่10นะครับแล้วก็เลือกเป็นอันแรกเลยนะแนะนำว่าอันแรกนะครับ โอเคแล้วก็เลือกแล้วก็ Open นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ทำการกด Install แล้วก็เลือกไปที่ Game Folder นะครับแล้วก็กด Install อีกหนึ่งรอบนะฮะแล้วก็รอมันลงสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ลงเสร็จแล้วนะครับ อันนี้อันที่10ใช่ไหมต่อไปก็อันที่11นะครับ อันที่11นะครับ โอเคกด install แล้วก็เลือก Game Folder เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้อาจจะใช้เวลานานเพราะว่ามันมีหลายอันไงที่เราจะต้องกด install ลงนะครับ โอเคแล้วก็กด ปิดไปนะครับต่อไปอันสุดท้ายแล้วนะครับ อันที่12นะครับ12ก็กดอันนี้นะครับ โอเคกด install ไปแล้วก็กดไปที่ Game Folder นะครับแล้วก็กด install นะแล้วก็รอมันลงสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับก็ลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กดกากบาท Open IV ไปเลยนะครับอย่างที่พี่บอกไปนะครับอันที่1นะครับจะเป็นของ FiveM นะฮะอันนี้เราก็ไม่ต้องไปยุ่งนะครับแล้วก็อันที่13นะครับเราก็ไม่ต้องไปยุ่งนะครับเราลงตั้งแต่ข้อ2จนถึง12เนี่ยที่เราจะต้องลง install ไปนะครับแล้วก็ไอ้โฟลเดอร์3เนี่ยนะครับอย่างที่พี่บอกไปนะครับมันจะเป็นmotion blur นะครับเวลาหมุนเมาส์อ่ะคุณผู้ชมอาจจะไปลองเอาก็ได้นะครับ แต่บอกเลยว่ามันอาจจะ lag นะครับแนะนำว่าอย่าไปลงนะ ตอนนี้ก็ลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการเข้าเกมกันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลย let's go โอเคครับตอนนี้เราก็เข้าไปอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการตั้งค่าภาพของพี่นะครับเดี๋ยวพี่ต้องให้ดูก่อนนะครับเผื่อคุณผู้ชมไม่เชื่อนะฮะว่าพี่ปรับสุดเกือบหมดเลยนะครับโอเคแล้วก็เข้ามาที่ setting นะฮะมาที่กราฟิกนะครับ โอเคอันแรกเราก็เปิด on นะครับ DirectX 11 นะฮะ Full Screen นะครับปรับอยู่ที่ 2K นะครับ 2K นะครับก็เกือบ 4K เลยนะเพราะว่าพี่ใช้จอ 2K 165 เฮิรตซ์นั่นเองนะครับ อันนี้เปิด on นะครับ MSAA นะครับคูณ4นะครับแล้วก็ VSync นี่ปิดนะครับที่เหลือนี่เราก็ปรับสุดเกือบหมดเลยนะครับ Very High Ultra นะครับ X8 นะครับ Very High Ultra นะฮะประมาณนี้เลยนะครับ ก็เกือบสุดอะนะครับ โอเคส่วนอันนี้นะครับพี่ก็ปรับประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับเผื่อใครอยากปรับตามนะครับโอเคแล้วก็พี่ได้ลงรถเอาไว้ด้วยนะครับนี่เลย ว้าวนะครับเห็นไหมพอเราลงมอดภาพสวยนะครับสีภาพมันก็อาจจะแบบคล้ายๆในหนังนะครับมันก็อาจจะดูแบบ จืดๆหน่อยนะครับเพราะว่าสีมันอาจจะแบบไม่ได้ไปทางแบบสดมากนะครับถ้าคุณผู้ชมอยากเล่นแบบสีสดๆนะครับแนะนำว่าไปโหลด Linux เล่นกันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ แล้วก็เห็นไหมมันจะมีเงานะครับ เงาสะท้อนในน้ำนะครับ โอ้โห อย่างสวยนะครับประมาณนี้เลยนะฮะโอเคเดี๋ยวพี่ใช้รถคันไหนดีวะ Ferrari หรือว่าBM ดีวะเป็น BM แล้วกันเนาะ ประมาณนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวทำการปรับเวลาให้คุณผู้ชมดูก่อนแล้วกันเนาะ โอเคแล้วก็ดูด้านหลังด้วยนะอันนี้คือประมาณบ่ายโมงนี่คือประมาณเที่ยงนะครับ10 โมง นี่ก็เริ่มเช้านะครับแสงแดดประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ตอนเย็นนะครับ ส่วนตอนเย็น ประมาณนี้เลยนะฮะ สภาพอากาศอาจจะแบบยังไงดีอะ มันแล้วแต่คนชอบอะนะครับ แต่ส่วนตัวพี่ก็ชอบนะประมาณนี้นะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ โอ้ โอเคแล้วก็ตอนคืนนะครับ โอ้โหสุดมากเลยบอกเลยนะครับแล้วก็ถ้าหากว่ายิ่งช่วงฝนตกด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราทำการไล่ปรับเลยนะทุกอันเลยนะครับ อันนี้แบบมีหมอกหน่อยนะฮะ ช่วงตอนกลางคืนนะครับมีหมอกนะครับ เป็นไงโอ้โห อย่างสุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกสภาพอากาศหนึ่งนะครับ เป็นไง อันนี้พี่ปรับ 2K นะครับถ้าใครอยากได้แบบภาพสุดๆแบบพี่นะไปซื้อคอมใหม่แล้วก็ซื้อจอแบบ 4K ไปเลยนะครับจะได้แบบ สวยกว่าพี่นะฮะ แล้วก็ถ้าหากว่าฝนตกตอนกลางคืนนะครับ นี่ โอ้โหดูแสงเงานะครับแสงไฟนะฮะ โอเคพี่เลือกแบบนี้ในการโอ้โหดูดินะครับฟ้าผ่านะฮะแบบเป็นเส้นเลยนะฮะสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ โอ้อย่างเท่อะบอกเลยชอบอะ โอ้โห drift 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 อันนี้พี่ลง mod ถนนเพิ่มด้วยนะครับถนนก็อาจจะสวยขึ้นนะครับ โอเคแล้วดูแสงไฟนะครับเห็นปะปกติแสงไฟมันจะออกประมาณสีส้มๆใช่ไหมล่ะนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวทำการเสกเฮลิคอปเตอร์ดีกว่านะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตอนกลางคืนนะครับภายในเมืองนะครับจะสวยประมาณไหนนะครับ ตอนนี้เราก็เดี๋ยวบินเข้าไปในเมืองหน่อยแล้วกันเนาะ โอ้โหดูบรรยากาศนะครับรอบตัวนะฮะ ว้าว อันนี้คือแบบฝนตกด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำการปิดฝนดูนะครับ นี่คือพี่ปิดฝนแล้วนะครับเห็นไหมดูแสงไฟนะครับอันเล็กๆนะฮะโอ้โหดูแบบไกลๆดูมันละเอียดมากเลยนะครับ โคตรชอบนะฮะ อันนี้คือแบบตอนพระอาทิตย์ตกนะครับแสงดูแสงเงานะฮะ โอ้แสบตาเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปที่ตรงทะเลดูดีกว่านะครับว่าแสงมันจะสวยขนาดไหนนะครับตอนพระอาทิตย์ตก โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึง ชายทะเลเรียบร้อยนะครับ บรรยากาศตอนเย็นก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอ้โหใช้ได้เลยสวยงามมากนะครับ โอ้สวยงามนะโอเคแล้วก็จอดรถแล้วกันนะครับจอดตรงนี้เลยนะฮะ ภาพบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับโดยรวมนะสำหรับมอด ตัวนี้นะครับหากใครสนใจนะครับก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ทุกอย่างไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับโอเคก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับเดี๋ยวเราปรับอีกสักนิดนึงแล้วกันเนาะ โอเคดูดิโอ้โห สุดๆนะครับประมาณนี้เลยโอเคครับหากใครชอบคลิปนะแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ลืมกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับโอเคครับแล้วเจอกัน part หน้าตามดูบ๊ายบายเจอกันจุ๊บจุ๊บ